7 ทั้ง 3 เสียงครับ ก็เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ครับ คู่ที่ 2 ในรายการครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดในค่ำคืนวันนี้ครับ นักชกมุมแดงครับเพชรอุบล ส.บางครุ จะพบกับทางด้านธงชัย นุ้ยสี่มุมเมืองครับ เพชรอุบลก็มีชื่อจริงว่า นาย ธนชัยครับธนชัยคำอ่อน ปีนี้อายุ 22 ปีครับ เป็นลูกชายของคุณเสือไคลี่บอยครับอดีตนักชกมวยสากลชื่อดังในอดีต วันนี้ทางด้านเพชรอุบลอายุ 22 ปีครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.บางครุครับก็มีคุณพ่อครับเสือส.บางครุ ทำหน้าที่ 3 อย่างแล้วคุณยาเป็นทั้งผู้จัดการหัวหน้าค่ายแล้วก็เทรนเนอร์ครับ ปัจจุบันก็ชกมาแล้วทั้งหมด 50 ครั้ง ชนะ 35 ครั้ง แพ้ 15 ครั้งครับสำหรับเพชรอุบล ส.บางครุ ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยก 4 เพชรเมืองปักมาชนะน็อกเพชรสามารถ แล้วก็ฟอร์มล่าสุดนี่ไปแพ้คะแนนเพชรเรไลเพชรเจริญวิทย์ครับที่นครสวรรค์ ส่วนนักชกมุมน้ำเงินครับ นักชกน้ำเงินก็คือธงชัย นุ้ยสี่มุมเมือง มุมแดงครับธงชัยครับ นักชกวัย 20 ปีครับจากจังหวัดพิจิตร มีชื่อจริงว่านายชยาทิตติธรรมครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองชกมาแล้วทั้งหมด 48 ครั้งครับชนะ 35 แพ้ 10 เสมอ 3 ครับ ฟอร์มหลังสุดก็ชนะคะแนนพนมกรพยัคฆ์สิงห์ขอนครับ
ก็ลำไรไว้ครูกันไปนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าหุ่นหน่วยกล้านี่พอกันเลยนะฮะ มีโอกาสที่จะนับน็อกอีกคู่หนึ่งครับ นี่โฉมหน้าของมุมแดงครับนั่นก็คือธงชัย นุ้ยสี่มุมเมือง น่าจะใช้หมัดดีครับแล้วก็วงในเหนียวแน่นครับเตะขาดีด้วย ส่วนมุมน้ำเงินครับนี่เพชรอุบลนะคุณพ่อของเขาก็ ทางพี่น้อยได้เรียนไปแล้วนะฮะนี่คืออดีตนักมวยสากลครับเสือแคดดี้บอย ก็ส่งต่อมาถึงรุ่นลูกนะครับก็ต่อยสากลด้วย แล้วก็ต่อยมวยไทยด้วยครับ
วันนี้คุณพ่อเขาเองก็มายืนเตรียมขึ้นที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับลูกชายของเขาด้วยครับอยู่หลังมุมน้ำเงินครับ
นี่แหละครับเรียกว่าเป็นแรงใจข้างสังเวียนครับ เสือ ส.บางครุครับ ส่วนเพชรอุบลนี่ได้ทั้งสองแบบครับยอดมวยสองแบบ ชกมวยไทยด้วยชกมวยสากลด้วยครับ เรียกว่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับ เคยปะทะกับ ทางด้านเอาผาดมาแล้วนะฮะ ประเภทเรียกว่าพลังกำปั้นนี่ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับอย่าไปล้อเล่นครับ เพชรอุบล ส.บางครุ โป่งนับโป่งน็อกมาหลายต่อหลายไฟด้วยกัน
นี่ครับ มุมแดงนี่ รูปร่างชกนี่หนาปึ๊กครับไม่ต้องบ่งบอกครับว่าสไตล์การชกเขาเป็นแบบไหนครับดูครับ หัวไหล่แผ่นหลัง ดูครับหนาไปหมดครับไม่มีไขมันส่วนเกินแล้วครับ
ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองครับมาชกมุมแดง มีคุณชำนาญพิบูลสุขครับ หรือว่าคุณนุ้ยสี่มุมเมืองเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย แล้วก็มีเทรนเนอร์ผู้สอนก็คือ ขวานเพชรสอสนภักดีครับ
ครับกรรมการผู้แข่งเวทีนะครับได้แก่กรรมการธงชัยทองเสวกครับวันนี้เนี่ยมีธงชัย2คนเลยนะ <laughs> แล้วก็ให้คะแนน3ท่านนะครับได้แก่กรรมการปรวัตรแขกสินธรดอนชัยทาธินะแล้วก็พงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
นี่เรียกว่าธงชัยชกแล้วก็ธงชัยเป็นคนห้ามครับ <laughs> ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองครับ เด็กหนุ่มจากพิจิตร ส่วนสูงแค่159เซนติเมตรครับถือว่าค่อนข้างเตี้ยครับ แต่ก็ได้เปรียบในเรื่องส่วนหนาครับ น้ำหนักเดียวกันพิกัดเดียวกันก็ได้อย่างเสียอย่าง
นะครับก็ทีมงานของมุมแดงนะครับนุ้ยสี่มุมเมือง ก็บริกรรมคาถานไปขณะที่น้ำเงินครับสบางครุนะฮะก็อยู่สมุทรปราการใช่ไหมสบางครุเนี่ย
เป็น อยู่พระประแดงครับเขตติดต่อระหว่างรอยต่อบางครุกับพระประแดงนะครับเขตทุ่งคุนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็มีมวยที่เรียกว่ามีดาวรุ่งอีกสายค่ายครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านชฎาเพชรหรือว่าจตุรัสทรัพย์ปรีดาครับซ้อมใกล้ๆกันนะฮะเป็นดาวรุ่งชุดใหม่ของเพชรยินดีนะครับผม
มาดูครับว่าเกมบนทียกที่1ครับคู่ที่2ของรายการครับอีกคนหนึ่งได้ความหนักความแรงครับแต่ว่าเสียเปรียบในรูปร่างช่วงชกอีกคนหนึ่งครับได้ใหญ่ได้ยาวครับเกมจะจบแบบไหนครับพี่กุ้ยช่าย
เอาละครับแม่คู่นี้ก็ต้องเกิดคำถามเลยครับหมัดใครจะหนักแน่นกว่ากันด้วยครับเพราะว่ามุมน้ำเงินนี่ก็ต่อยสากลมาขอบคุณนะครับบริษัทเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ขอบคุณบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนธุรกิจ5ดาวครับสร้างงานสร้างอาชีพโทรครับ028008000และบริษัทมวยเด็ด789จำกัดครับ นี่ก็เป็นคู่ที่2ของรายการแล้วนะครับ สำหรับรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเรามวยเดือดแบบนี้ฮะต้อง ให้เครดิตเลยครับทางด้านโปรโมเตอร์ซูเปอร์จีของเราฮะคุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์นะครับถือว่าประกบมาเนี่ยซีซาร์ทุกอาทิตย์เลย
ก็เดือดสมชื่อครับ ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด ออกมาแต่ละนัดนี่ไม่มีสร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมครับ นี่ครับโดยเฉพาะคู่นี้ครับคำถามอย่างเดียวว่าใครน็อกใครครับ
ถูกต้องครับผม
แหมจ้องกันแบบนี้นี่มีสิทธิ์จะไม่ครบยกครับ
โอกาสที่จะไม่ต้องพึ่งใบคะแนนเป็นไปได้สูงครับแต่ว่าอยู่ที่ใครเท่านั้นเองครับที่จะเป็นฝ่ายน็อกคู่ต่อสู้ครับ ต่างคนต่างระวังตัวด้วยกันทั้งสองมุมครับไม่กล้าพลาดไม่กล้าหลวมนะครับทีเดียวตุ้มเดียวมีโอกาสไปฟื้นห้องหมอได้ครับ
นี่แหละครับแหมอย่างว่าต้นน้ำด้วยนะครับ ก็ไม่มีใครอยากพลาดครับ เดี๋ยวจบแบบ20 วิ1 นาทีนาทีครึ่งเนี่ยโอ้โหมันไม่คุ้มกับที่ซ้อมมา ก็ต้องค่อยๆดูกันใจเย็นๆไปก่อนครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยการันตีเลยครับว่ามันแน่
ประเภทโป้งปิดบัญชีด้วยกันครับ ทางด้านเอาเตะขวามาครับลูกนี้เตะฝังแข้งไปเลยครับธงชัย เพชรอุบลนี่เป็นแข้งที่ไวกว่าเสียงครับมาเร็วครับบังไม่ทันครับเพชรอุบล รับไปหนึ่งดอกงามๆครับ
ดูครับธงชัยก็พยายามจะ เปิดเกมเข้าหาสืบเท้าเข้าไปใกล้ขณะที่เพชรอุบลครับมีแข้งขวาครับ บอกว่ามุมแดงนี่พลังกำปั้นหนักครับเขาเองก็ นึกในใจครับว่าผมก็ต่อยสากลอาชีพมาเหมือนกันครับมาวัดกันหน่อยครับว่าใครจะดีกว่ากันครับพลังกำปั้นครับโอ้ยเตะขาเจาะยางจังหวะนี้ครับ
โอ้โหนะเตะแบบเต็มข้อเลยนะครับ ดูแล้วเนี่ยนอกจากเตะคนแล้วเนี่ยน่าจะเตะบอลเก่งด้วยนะ เอาครับแข้งซ้ายหน้าครับของธงชัย
นี่ครับ ธงชัยต้องบอกว่าระยะนี้นี่ฟอร์มสดเหลือเกินครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้ไม่เป็นซะด้วยครับ ชนะฟายัดชนะเต็งหนึ่งและฟอร์มล่าสุดชนะพนมกร ถือว่าอยู่ในช่วงพีคช่วงสดสุดขีดครับนักชกจากพิจิตรรายนี้
มาจังหวะไม่ได้นะครับเกือบโดนเหมือนกัน
นี่ครับสามฟอร์มหลังของทางด้านธงชัยครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอย่างที่น้อยได้บอกครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเกมจะจบแบบไหนครับตอนนี้พักให้น้ำสักครู่ครับเดี๋ยวตามกันต่อ
นี้ก็มาเปิดอีกครั้งครับทางด้านยกที่2กรรมการเสมอป้านี่ทั้งคู่นี้มารอกลางเวทีครับ ยังจดจดจ้องจ้องอยู่ ยังหาช่องหาเหลี่ยมก็ทำยังไม่เจอครับ
นี่ครับยกแรกที่ผ่านไปครับทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันครับอาจจะศึกษาใจดูอาวุธกันนานพอสมควรครับยกนี้ครับได้เห็นของดีแน่ครับทางด้านเพชรอุบลครับพยายามจะเปิดเกมเข้าหาครับอาศัยความใหญ่ความยาวครับแฟนๆที่รับชมอยู่อย่าเพิ่งหนีไปไหนครับถ้าหนีไปไหนนี่อาจจะพลาดช็อตเด็ดของเราได้ครับดูครับ
โอ้โห
หมัดหน้ากระแทกครับพี่กุ้ยช่าย
นี่ เริ่มที่จะออกกันหนักๆแล้วนะครับโดยเฉพาะหมัดแล้วก็แข้งครับคู่นี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเข่าครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยถนัดการเตะต่อยมากกว่าครับ
เรียกว่าประกบได้ถูกคู่ถูกเวลาครับหาวกระแทกยับซ้ายมาเพชรอุบล น่าเป็นห่วงแทนครับเปิดการบ่อยๆนี่ ธงชัยที่ว่าสดๆนี่จะเป็นยังไงครับในไฟนี้อ้าวแล้วแม่ดันทิ้งไปได้ครับธงชัย ใช้เหลี่ยมตัวเข้าช่วยครับ
นี่ครับเกี่ยวได้แล้วก็เตะตัดล่างทิ้งทันทีครับทางด้านธงชัยครับ เพชรอุบลไม่สนใจครับขยับเดินกดดันต่อเนื่องครับธงชัยถีบซ้ายเบรกไว้ก่อน ฮุกซ้ายนี่ครับอย่างที่ผมบอกครับช็อตเด็ดยกนี้มีให้เห็นแน่ครับพี่กุยช่าย
โอ้นี่แหละครับขมับเขาให้เลยนะครับหมัดซ้ายของเพชรอุบลครับ เริ่มที่จะเตือนแล้วครับอ้าวมีเตะตัดล่างมาด้วยครับ ธงชัยที่ว่าสดครับเอาต้องเอาคืนบ้างครับแม่จังหวะต่อยแล้วหน้าเปิดเนี่ยระวังนะครับวินาทีเดียวสั้นๆครับแม่เกือเกมเนี่ยอาจจะปิดลงได้เลย
นี่ครับได้เห็นฤทธิ์เดชเห็นพิษสงของหมัดของเพชรอุบลครับ จากนี้ไปธงชัยต้องละเอียดมากกว่านี้ครับ อย่าไปล้อเล่นเด็ดขาดครับเพชรอุบลนี่อ้าวแล้วตกหัวฮุกซ้ายมาลูกนี้เริ่มจะโดนบ่อยๆครับทางด้านธงชัย โดนบ่อยๆนี่ความมั่นใจหดหายหรือเปล่าครับ
สัญญาณเตือนมาแล้วครับทางด้านเพชรอุบลครับว่า พลังกำปั้นฮุกซ้ายของเขาครับพร้อมที่จะปิดบัญชีได้ทุกวินาทีครับถ้าหากทางด้านธงชัยพลาดหรือว่าหลุดหลวมครับดูครับโยกเข้าไปครับขยับ พยายามจะหาวิธีเจาะเข้าไปครับทางด้านเพชรอุบลครับขวาคนละทีจังหวะนี้
โอ้ดูครับคู่นี้นี่ถือว่าทันกันเลยนะครับ คนหนึ่งเนี่ยเตะคนหนึ่งก็ต่อยคืนครับแต่ว่าตอนนี้เพชรอุบลครับขยับเบียดเกมเดินเข้าหาโอ้ยหมัดฮุกซ้ายครับแม่ โอ้น่าหวาดเสียวเหลือเกินครับถ้าแก้ไม่ตกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับ โอ้ฮุกซ้ายมาอีกแล้วครับน่ากลัวจริง
นี่ครับต่อยมาหลายครั้งครับทางด้านหมัดซ้ายของเพชรอุบลเป็นหมัดหน้าที่ทำงานได้ดีครับ เริ่มจากคลำเป้าเจออ้าวเตะขวามาอีกธงชัยตอนนี้โดนล็อกเอาไว้ครับเพชรอุบลล็อกมาแต่ก็แหมเป็นการล็อกในเกมครับ จังหวะตีเข่าไม่ค่อยถนัดครับเพชรอุบล การสับมือชกต่อครับ
นี่ครับ หมัดฮุกซ้ายของทางด้านเพชรอุบลนี่หลุดหลวมก็มีโอกาสลงไปได้ทั้งสิ้นแหละครับ ขยับ มุ่งแม่จังหวะมันไม่ให้ครับช็อตนี้ครับตั้งเกมใหม่ครับหมดยก เดี๋ยวตามกันต่อครับพักให้น้ำสักครู่ครับ
เชิงอุ่นเครื่องกันมาแล้วครับ2ยก
เอาละครับเปิดฉากมาธงชัยวางแข้งหน้าเข้าไปครับ แก้เกมโดยการใช้ซ้ายยาวครับธงชัยไม่ให้เพชรอุบลเข้าถึงตัวครับเพชรอุบลตะบัดฮุกซ้ายมาพลาดเป้าไปนิดเดียวครับ
นี่ครับยกนี้ครับทางด้านธงชัยไม่หนีแล้วครับเดินต่อยหมัด 1-2 ครับปักหลักสู้กลางเวทีครับซ้ายหน้ายาวๆคอยสาดก่อนครับขวามาเกี่ยวได้แล้วจิ้มหมัดขวาขึ้นไปครับ
โอ้เอาแล้วโอ้ยหมัดของเพชรอุบลครับมาอีกแล้วครับหมัดขวา ดูวงในกันบ้างครับ ธงชัยนี่ก็พยายามที่จะปรับเกมนะครับเบียดให้เร็วขึ้น
นะครับธงชัยขยับเดินโยกเข้าหา วางแข้งซ้ายเข้ามาเพชรอุบลจะเอาคืนยังขึ้นไม่ได้ครับ หมัดยังคลำเป้าไม่เจอ นี่นะครับยังไม่มีช่องเข้าต่อยครับทางด้านเพชรอุบล ธงชัยก็รัดกุมมากขึ้นครับจังหวะนี้เดินเข้ามานี่อยากยกกาดสูงๆครับเพชรอุบลเตะขวาธงชัยวางแข้งขวาโอ้ลูกนี้โอ้ยเต็มหน้าท้องครับ
นี่ครับเกี่ยวแล้วโต้ของทางด้านธงชัยถือว่าทำได้ดีครับขณะที่เพชรอุบลครับเก่งพลังกำปั้นแน่นนะครับเพื่อที่จะปิดเกมปิดบัญชีครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะต่อยครับ ขยับเดินต่อครับทางด้านธงชัยครับยกนี้ไม่ถอยให้แล้วครับเบียดเข้าไปใกล้ๆครับโยก ขยับล็อกซ้ายไม่ถึงโดนขวาทันทีครับ
โอ้ใครหลุดใครหลวมไม่ได้เลยนะครับแม่โดนทันทีเลยครับแข้งของด้านเพชรอุบลเนี่ยถือว่าส่งตรงมาเลย
จังหวะทันกันครับเป็นมวยทางเดียวกันจังหวะคล้ายๆกันวงในเด้งเอาขวาธงชัยโอ้โหบินตีลูกนี้โอ้โหเพชรอุบลเอาขึ้นเหมือนกันเอาแล้วคุณดีผมดีครับอาวุธทันกันตลอด
เตี้ยสั้นกว่าแต่ว่าพยายามจะขึ้นคอกดคอลงมาครับทางด้านธงชัยครับ ดูครับความแข็งแกร่งแข็งแรงของเขาครับขยับเดินต่อเนื่องครับกดดันเข้าไปต่อครับโยก หาจังหวะขยับไม่ให้ครับช็อตนี้ครับ
แหมดูทางด้านธงชัยเนี่ยเพิ่มความดุดันครับมากยิ่งขึ้นนะ แต่ละอาวุธเนี่ยเขาเน้นครับเอาครับแหมแต่ว่าเกรงมากเกินไปก็เป็นจังหวะของเพชรอุบลครับที่ทำให้เขาเนี่ยต้องล้มลงไปอยู่บนพื้นเวที
เอาละครับลุกขึ้นมาสู้ใหม่ครับธงชัยวางกันซ้ายมาเพชรอุบลซ้ายขวาโอ้ลูกนี้ เสียหลักไปครับเพชรอุบลเตะขวาแล้วขาตัวเองลอยครับ เอาละครับมาบีบหัวใจกันต่อครับเกมการชกบนเวที ถึงตรงนี้ต้องบอกว่าแหม เกมการชกนี้ออกได้3หน้าครับยังคงคู่ขี้กันตลอด
นี่ครับเบียดเหลือเกินครับดูครับโอ้ยขวาไม่ถึงโดน เกือบเข้าก้านคอครับทางด้านธงชัยสายมาแก้ตัวได้ครับ พลาดแข้งเดียวจังหวะเดียวนี่โอกาสถึงแพ้ชนะได้ทันทีครับทั้งสองมุม
โอ้เป็นเกมแห่งการชิงไหวชิงพริบเลยนะครับใครพลาดเนี่ยโดนลงโทษทันทีครับเอาแล้วครับแต่คนละแข้งครับโอ้โหแล้วก็เข่าลูกนี้ครับ แต่เรากระโดดเสียบคาเชือกเลยครับ โอ้ลูกนี้นี่ดูเหมือนว่าทางเพชรอุบลเนี่ยจะมั่นใจขึ้นมาเลยครับ
นี่นะครับเริ่มจะมีโอกาสทำหลายครั้งครับเพชรอุบลเกี่ยวแล้วก็วางข้างซ้ายโอ้ยขึ้นแข้งเข่าโยนเข้าไปโอ้สุดท้ายแล้วเป็นธงชัยกวาดเอาคืนได้
นี่ครับเกมยังเหมือนเดิมครับทางด้านธงชัยครับขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับสืบเท้าเข้าไปใกล้ๆครับยกนี้ทางด้าน เพชรอุบลไม่หนีเยอะแล้วครับดูครับโยก ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบครับดูครับขวายาวๆมายังติดบัง
โอ้ดูครับพยายามที่จะเปิดเกมด้วยแข้งนะธงชัยโอ้แต่ว่าทางโอ้นี่ครับแม่แลกกันคนละแข้งเลยครับโอ้โหเอาแล้วครับเกมนี่เริ่มเดือดขึ้นแล้วครับซ้ายของธงชัยซ้ายมาอีกแล้วครับ โอ้เพชรอุบลโอ้โห แม่จะเททิ้งครับจะเทออกนอกเวทีเลยไม่ได้นะครับ
โอ้นี่แหละครับคนทีผมทีครับจังหวะวางแข้งแล้วก็เกี่ยวโต้ครับ จังหวะไอคิวสมวยได้กันก็สนุกแบบนี้แหละครับ ธงชัยขยับโยกเข้าไปหาครับ พยายามกระชับพื้นที่เดินบีบเกมเข้าไปหาเพชรอุบล โยกโยกขยับต่อครับเตะขวามาโอ้ยโดนเก็บตกอีกครั้งครับเพชรอุบลวางแข้งขวาได้
นี่ครับสู้กันด้วยไหวพริบปฏิภาณอย่างที่บอกครับพลาดแข้งเดียวตีนเดียวนี่โอกาสถึงแพ้ชนะได้ทันทีครับเกมยังเป็นทางด้านธงชัยครับขยับเดินกดดันต่อเนื่องครับขวามา อัดเข้าไปนำทางเข้าไปครับโยก ชิงจังหวะครับใครได้ครับช็อตนี้ครับขยับ ขยับขยับ ขวามาไม่ชัดเจนครับช็อตนี้
ดูเพชรอุบลเนี่ยวางแผนขุดบ่อล่อปลาเลยนะครับ ให้ทางด้านธงชัยเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะรอจังหวะ2แต่ว่าธงชัยเนี่ยไม่สนครับขยับเดินต่อ เนี่ยต้องพยายามเท่านั้นครับถึงจะคว้าชัยได้ขยับเดินแม่ยังดูจังหวะกันอ้าวขวาไปครับยังติด
แต่ขวายกติดบังครับธงชัย เพชรอุบลตอนนี้ก็เริ่มจะตั้งรับครับอ้าวกระแทกยัดระหว่างแข้งซ้ายมาโดนเกี่ยวโอ้ลูกนี้กระชากทิ้งไปครับเตะขวาทีเดียวเสียหลักครับเพชรอุบล
โอ้ย นี่ครับเกมมันทันกันครับ พลาดนิดมาได้หน่อยครับทำให้นี่ มันดูไม่ออกครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับยังคงเดินกดดันต่อเนื่องครับทางด้านธงชัยขยับเข้าไป โยก ขวามาตูยเกี่ยวได้ครับลากมาอัดเข้าไปครับโอ้โหช็อตนี้ของธงชัย
แม่ดูว่าทำได้ดีครับธงชัย เพชรอุบลคืนมา1ครับแต่ธงชัยโต้กลับไป2ไป3ครับ ใช้ความขยันเข้าช่วยครับทางด้านธงชัยนาทีนี้ครับ
นี่ครับ
ครับ เดินไปครับมีเข่ามาด้วยครับธงชัย เพชรอุบลแข้งขวามาซ้ายคืนเอาครับซ้ายไปครับโอ้โห จังหวะที่เด็ดที่ขาดเนี่ยตอนนี้ยังมองไม่ออกนะครับบางยา
นี่ครับเบียดเหลือเกินครับ คู่ที่2ของรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ ดูครับ อย่างที่ผมบอกครับพลาดนิดเดียวตีนเดียวนี่โอกาสถึงแพ้ชนะได้ทันทีครับอาน้อยครับ
นี่แหละครับพลิกผลถึงแพ้ชนะได้ครับเอาละครับเพชรอุบล รอนานไปหรือเปล่าเพชรอุบลเตะขวามาโอ้ลูกนี้ได้ครับเพชรอุบลเกี่ยวแล้วโต้ขึ้นมาเอาละครับคุณทีผมทีคุณแข้งซ้ายมาผมก็แข้งซ้ายโต้เอาละครับแม่หมดยกที่4ครับพักแป๊บเดียวครับพักแป๊บเดียว
นาทีที่มีความหมายของทั้งสองมุมครับ ดูครับแข้งขวาของเพชรอุบลครับขยับเดินเหมือนเดิมครับซ้ายมานี่ครับโอ้โห้
โอ ย
จังหวะนี้จะเป็นช็อตตัดสินเลยหรือเปล่าครับแม่
มันสำคัญนะยกสุดท้ายนี่มันล้มแบบนี้ ไม่ดีแล้วครับแต่ว่าเพชรอุบลมาครับหมัด เดินเกมแล้วทำได้นะครับต้องเดินต่อเนื่อง
นี่สังเกตได้ว่ามวยคู่นี้ครับใครเดินจะทำเกมได้ดีกว่าครับ รับมากไม่ดีโอ้ซ้ายมาเพชรอุบลเด้งเข่าขวาขึ้นมาจากธงชัยเอารับกระชากได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เสียบซ้ายมาเพชรอุบลโอ้เอาครับก่อนจากนี้เพชรอุบลเสียบซ้ายได้ครับ
นี่ครับนิดๆหน่อยๆครับก็พยายามที่จะเอาชนะกันแล้วครับดูครับขวามาเกี่ยวแล้วอุ้ยโหลูกนี้ครับยกเททิ้งเสียบซ้ายครับโอ้โห บรรยากาศในเวทีนี่มันบีบหัวใจเหลือเกินครับทั้งสองมุมโอ้
นี่แหละครับ สถานการณ์พลิกไปพลิกมาครับธงชัยเสียบซ้ายโต้เพชรอุบลก็ไม่ยอมครับ รับเข่าแล้วหาจังหวะเสียบคืนตลอด แม่เอาละครับยังบีบหัวใจครับ
โอ้จังหวะ 2-3 จังหวะครับเป็นของเพชรอุบลครับแต่ว่าจะเข้าตากรรมการของเราหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาตั้งรับอีกแล้วครับเป็นทางด้านธงชัยเดินเข้าหา วงในแม่ไม่ตีครับ คู่นี้นี่ไม่ใช่มวยเข่า
อุตส่าห์ คล้องได้แต่ไม่ตีครับธงชัยเอาละครับนาทีนี้ต้องเดินหน้าเข้าไปหาธงชัยเอาต้นยกไปพลาดปั๊บอ้าวเตะขวามาต้องเล่นเกมครับกับระยะเวลาที่เหลือครับ
นี่ครับเหมือนจะมั่นใจในผลงานครับทางด้านเพชรอุบลครับหลังจากที่เดินมา4ยกครับยกสุดท้ายมาคุมเกมคุมจังหวะครับ ทางด้านธงชัยครับยังคงเดินต่อครับขวายาวๆอัดเข้าไป
โอ้นี่แหละครับยี่ห้อของศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ4ยกนี่ยังดูไม่ออกเลยนะครับว่าใครจะดีกว่าส่วนยกนี้นี่ก็แม่ยังคู่ขี้อยู่ครับ
เอาละครับ ยกนี้เพชรอุบลก็มั่นใจครับแต่ธงชัยแม่มองผิดแล้วก็เดินหน้าลุยต่อครับธงชัย ขยับเข้าไปหาครับเพชรอุบลรอโต้รอหวดคืนครับ ธงชัยเดินตอนนี้ไล่ ไม่จนกระดานครับ ขยับฝากแข้งซ้ายมาได้มาหนึ่งดอกครับธงชัย
นี่ครับเพชรอุบล ภาษากายนี่บอกครับว่าสี่ยกที่ผ่านมาผมเดินไว้พอสมควรครับทำให้ วินาทีนี้นี่เขามั่นใจในผลงานครับโอ้และจังหวะนี้ครับโอ้ทีมหงายท้องครับ
โอ้ภาษามวยเนี่ยเขาเรียกว่าปิดกล่องเลยนะครับเจอแข้งนี้เข้าไปเจอลูกถีบลูกนี้เข้าไปครับ โอ้ล้มทั้งยืนนี่มันไม่ได้เจ็บนะแต่ว่ามันเสียรูปเสียทรงไปครับโอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้ครับธงชัยหมัดเท่านั้นครับที่จะเป็นคำตอบสุดท้าย ให้กับตัวเขาครับขยับเดิน ต้องจ้วงมันครับแม่ยังเตะอยู่ โอ้แต่ว่าจังหวะนี่ก็ดูคล่อมไปหมดครับ
ธงชัยครับอีก10 วินาทีจะทำยังไงต่อครับกวาดมาก็ยังประคองเอาไว้ได้ครับทางด้านเพชรอุบล ดูว่าตอนนี้อะไรก็ไม่เป็นใจครับธงชัย นะครับหมดยกครับ
เอาครับแม่ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหลุ้นกันจนถึงดีกาจริงๆครับกับมวยคู่นี้ นี่แค่คู่ที่2เท่านั้นนะครับในรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดยังมีให้ชมในอีก3คู่ด้วยกัน โอ้เบียดกันสุดๆเลยนะจนถึงยก4ครับพี่น้อย
ครับผมแล้วกรรมการธงชัยทองเสวกครับรวบรวมคะแนน จะไปทางไหนครับนี่ครับ ไปโน่นแล้วครับ เพชรอุบล ส.บางครุครับเฉือนชนะไปในยกสุดท้ายครับ
ก็มาได้